ประกบมาให้ได้เสียวอีกแล้วครับ ครั้งนี้ต้องชี้ขาดซุปเปอร์บอนเปิดศึกมารัตชิงบัลลังก์คิกบ็อกซิ่งเฉพาะกาลศึก ONE ลุมพินี ห้าสิบแปด ครับ ข่าวโดยคุณเพชรเชนโก้นะครับในเว็บไซต์ของ ONE Championship ก็ถือว่าประกบมาแล้วก็แจ้งให้แฟนหมัดมวยรู้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน จอมเตะก้านคอขวัญใจมหาชนวัย สามสิบสาม ปีจากจังหวัดพัทลุงครับคว้าโอกาสที่จะได้กลับมาครองบัลลังก์อีกครั้ง โดยจะพบกับคู่ปรับเก่าอย่างมารัตกริกอเรียนครับนักชกพลังอึดวัย สามสิบสอง ปีจากอาร์เมเนีย โดยมีเข็มขัดแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทเฉพาะกาลเป็นเดิมพัน ในฐานะคู่เอกนำรายการศึก ONE ลุมพินี ห้าสิบแปด ที่จะถ่ายทอดสดณสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราวันศุกร์ที่ ห้า เมษายนนี้ครับสำหรับซุปเปอร์บอนและมารัตนะครับเคยเจอกันมา หนึ่ง ครั้งที่ประเทศจีนครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยเป็นฝ่ายมารัตที่เอาชนะน็อกซุปเปอร์บอนไปได้ จากนั้นนะครับทั้งคู่ก็โคจรมาเจอกันครั้งที่ สอง แต่เป็นครั้งแรกในรายการ ONE โดยมีการเดิมพันเข็มขัด ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทที่ซุปเปอร์บอนถือครองอยู่ขณะนั้นในศึก ONE X เมื่อ ยี่สิบหก มีนาคมปี หกห้า ต่างฝ่ายต่างงัดของดีออกมาซัดกันแบบไม่มีหยุดตลอด ห้า ยกครับ ก่อนสุดท้ายจะเป็นฝ่ายซุปเปอร์บอนรั้งเข็มขัดไว้ได้สำเร็จในการป้องกันตำแหน่งครั้งแรก อย่างไรก็ตามครับ เส้นทางในการเป็นเจ้าของบัลลังก์ของซุปเปอร์บอนต้องยุติลงในไฟต์ต่อมาเมื่อ สิบสี่ มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับในศึก ONE Fight Night หก ที่ประเทศไทย หลังจากถูกชิงกิสอาลาซอฟจอมบูวัย สามสิบ ปีจากเบลารุสครับงัดฟอร์มขั้นเทพบุกถล่มหมัดเอาชนะน็อกไปในยกที่ สอง เท่านั้น ต้องยอมรับนะครับว่าไฟต์นั้นก็ช็อกแฟนมวยไทยทั้งสนามเลยครับ และซูเปอร์บอนเองนะครับหลังจากแพ้ไฟต์นั้นก็เริ่มที่จะมากลับมากู้ศรัทธาแฟนมวยเรื่อยๆครับมีการชนะไทฟุนออสแคนนะครับนักชกจากตุรกีในศึก ONE Fight Night สิบเอ็ด ก่อนที่ไฟต์ล่าสุดนะครับเขาจะกระโดดข้ามสายไปเปิดศึกชิงบัลลังก์มวยไทยรุ่นเดียวกันกับตะวันฉายในศึก ONE ลุมพินี สี่สิบหก เมื่อ ยี่สิบสอง ธันวาคมปีที่ผ่านมาแต่ก็ไม่สามารถต้านพลังแข้งของตะวันฉายได้ ก็ถือว่าแพ้ไปแบบหวุดหวิดด้วยคะแนนเสียงข้างมาก ขณะที่มารัตนะครับหลังจากที่เขาแพ้ซุปเปอร์บอนก็กลับมาเรียกคืนฟอร์มเก่งด้วยการชนะไทฟุนออสแคนจนทำให้เขานะครับได้รับโอกาสขึ้นชิงบัลลังก์ครั้งที่ สอง จากชิงกิสคู่ปรับเก่าที่ตนเคยชนะมาได้ ซึ่งแม้เกมการชกในวันนั้นนะครับมารัตจะโชว์พลังอึดเดินบทขยี้จนชิงกิสได้ออกอาการแกว่งให้เห็นในช่วง สอง ยกสุดท้าย แต่เขานะครับก็ตามไม่ทันนะครับเพราะว่าเสียแต้มไปก่อนในช่วงต้นๆก็แพ้ไปแบบเอกฉันท์ครับและก็น่าเสียดายพอสมควรสำหรับโอกาสเป็นแชมป์ ONE ของมารัตแต่ผลงานล่าสุดของมารัตนะครับเพิ่งผ่านการเปิดศึกภาค หก กับคู่ปรับตลอดกาลอย่างสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องในศึก ONE หนึ่งหกห้า เมื่อ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมาครับและเขาก็สามารถระเบิดฟอร์มขั้นสุดถลุงหมัดตัดลำตัวปิดเกมชนะน็อกสิทธิชัยไปในยกที่ สาม เท่านั้น และเขาก็กลายเป็นคนแรกเลยนะครับที่สามารถเอาชนะน็อกสิทธิชัยในกติกาคิกบ็อกซิ่งได้ คู่นี้จะได้เจอกันแล้วนะครับ เจอกันอีกทีเป็นไงซูเปอร์บอนเปิดศึกมารัตชิงแชมป์คิกบ็อกซิ่งเฉพาะกาล ONE ลุมพินี ห้าสิบแปด ครับแฟนมวยว่ายังไงครับซูเปอร์บอนไหวไหมครับมารัตแกฟอร์มสดเหลือเกินซูเปอร์บอนสิงห์มาวิน น้ำหนักปล่อยๆก็สัก หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จากประเทศไทย ไฟต์ล่าสุดแพ้ตะวันฉาย ชนะไทฟุน แพ้น็อกชิงกิตอาลาซอฟ มารัตครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก จากอาร์เมเนียวัย สามสิบสอง ปี น้ำหนักปล่อยๆราว หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับ ไฟต์ล่าสุดชนะน็อกสิทธิชัย แพ้คะแนนชิงกิตและก่อนหน้านั้นก็ชนะไทฟุนออสแคนครับถ้าเทียบบัญญัติยางคู่นี้ก็เอาอันดับ สอง ของ ranking กับอันดับ หนึ่ง ของ ranking มาเจอกันแล้วครับ ใครชนะจะได้ชิงกับชิงกิตอาลาซอฟก็ต้องรอติดตามครับ